สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่อง 789 ชาแนล นะครับ วันนี้พามาพบกับสูตรเด็ดเลขดังของ รัฐบาลงวดประจำวันที่ 1 กุมภาพันธ์พุทธศักราช 2569 นะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมให้เป็นแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะครับ เข้ากลุ่มรายฟรีนะครับตอนนี้นะครับเรา อนุญาตให้เข้ากลุ่มรายฟรีรับจำนวนจำกัดนะครับ ในช่วงสัปดาห์นี้นะครับถ้าเกิดว่า ใครผ่านเลยไปสัปดาห์นี้แล้วนะครับอาจ จะไม่รับแล้วนะครับ เข้ากลุ่มไลน์ฟรีเพื่อรับเลขตัวเดียวเน้นๆและแนวทางที่ไม่ได้ลงใน YouTube นะครับ ID Line เป็นภาษาอังกฤษพิมพ์เล็กทั้งหมดนะครับแคปหน้าจอเข้าไปขอเป็นเพื่อนและก็จะมีเจ้าหน้าที่อำนวยความสะดวกให้คุณเข้ากลุ่มนั่นเองนะครับ ก่อนที่จะไปดูเลขเด็ดประจำวันนี้นะครับ เราไปดูผลของวันที่ 17 มกราคมกันก่อนนะครับออก 97202 นะครับไปดูซิว่า วันที่ 17 นะครับแอดให้อะไรครับแอดให้ นี่นะครับ7กับ6นะฮะ7มาบนนะฮะ72นะครับ ไม่มีนะครับเจาะแตกไม่มีนะครับ เสียดายนะครับอันนี้นะครับแต้มเดียวฮะถ้าเป็น279ก็จะแตก3ตัวนะครับ เดี๋ยว เรามาดูตรงนี้นะครับนี่ครับ72อยู่ตรงนี้นะครับก็ยินดีกับคนที่ตามแล้วก็ถูกด้วยนะครับ มาดูเลขเด่นรัฐบาลงวดประจำวันที่1กุมภาพันธ์กันนะครับเด่นได้แก่7และ0ครับ เจาะ2ตัว นะครับได้แก่71 73 78 79ครับ01 03 08และ09เน้นนะครับ เราจะเน้นไปที่01และ78ครับ เจาะ3ตัวครับ501 978 408 308นะครับแล้วก็473ครับ เข้ากลุ่มรายฟรีนะครับ รับเลขตัวเดียว และ แนวทางที่ ไม่ได้ลงใน YouTube ครับ ID Line เป็นภาษาอังกฤษพิมพ์เล็กทั้งหมดนะครับตามที่แอดพิมพ์นี้นะครับแคปหน้าจอเข้าไปขอร่วมกลุ่มกันได้นะครับเข้ากลุ่มรายฟรีครับตรงนี้นะครับ มาสรุปนะครับ รัฐบาลงวดประจำวันที่1กุมภาพันธ์นะครับเด่น7กับ0ครับ เน้นนะครับ2ตัว2เม็ดครับ0178ครับ เม็ดเดียวฮะ501ครับ เข้ากลุ่มรายฟรี ID Line ตามนี้นะครับวันนี้ขอให้โชคดีทุกๆท่านนะครับพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ